สวัสดีค่ะชื่อช่างจ๋านะคะอันนี้ชื่อคุณอะไรคะ
ใช่ครับ
คุณไอซ์เนาะคุณไอซ์เอาเป็นแบบไหนดีคะวันนี้
อยากได้แบบเป็นทรงเดิมแต่ว่าอยากได้แบบให้มันไล่ขึ้นด้านข้าง
โอเคค่ะแล้วก็ วันนี้มายืดเนาะอยากได้ประมาณไหนดีคะ ยืด
อยากได้แบบ ให้มันดูแบบเป็นทรงมากกว่านี้แบบ
เป็นทรงมากกว่านี้เซ็ตง่ายๆเนาะแล้วก็แสกประมาณไหนดี
60-40ครับ
60-40ประมาณนี้นะคะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้ มีวอลลุ่มประมาณทรงเดิมเนาะแล้วก็เซตง่ายๆขึ้น
ได้
โอเคค่ะเคยดัดไหม
ไม่เคยเลย
อ๋อแค่เคยแค่ทำสีเนาะ
ใช่
แค่แบบมันฟุ้งติดฟุ้งไปหน่อยแล้วก็เวลาจัดทรงมันก็จะยากแต่ถ้าได้ดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบจัดทรงได้สวยเลยเพราะว่าผมมีวอลลุ่มอยู่แล้ว เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยแต่มันจะไม่ฟุ้งกว่านี้ โอเคเนาะ ใส่ก่อนไดจะช่วยกันความร้อนแล้วก็เป็นตัวจับร้อนด้วยสามารถแบบเซ็ตผมได้ด้วยค่ะมันจะอยู่ได้ประมาณ2 เดือนนิดๆนี่ค่ะเวลาเซตไดมาแล้วจะเป็นทรงประมาณนี้โอเคไหมคะ โอเคเนาะ